สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเกมดังใน Roblox นะครับ มันเปรียบเสมือนไฮดราเว้ย เมื่อคุณนั้นฆ่ามันไปหนึ่ง มันจะงอกออกมาอีกประมาณ สิบ ล้านกว่าตัว เกมที่ผมพูดถึงก็คือ Toilet Tower Defense เอ่อ ตอนที่ผมอัดอยู่นะตอนนี้นะครับ เกมยังไม่กลับมาเปิด แต่สิ่งที่กลับมาเปิดเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นั่นก็คือกระแสเกมก๊อปในวันนี้เราจะมาพูดถึงเกมนี้ครับ Skibi Defense ไฟอีโมจีเท่าที่ผมได้ยินมานี่เป็นอีกหนึ่ง top tier เกมก๊อปนะครับ ที่เรียกได้ว่าน่าจะดีกว่าเกมหลักด้วยซ้ำโอ้พระเจ้า นี่เป็นไงล่ะ แค่หน้าเข้าเกมมานะครับ ก็มีฉากการต่อสู้มันๆแล้ว บอกเลยแค่นี้กินขาดแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้เกมดีไอเกมดียังยังไม่ได้เล่น เกมนี้หลายคนบอกว่าเป็น Skibidi Tower Defense นะครับ ในเวอร์ชั่นภาพ HD เว้ย เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงหรือเปล่า เฮ้ย shut up ว้าว เงินแพงจังเลย โอ้พระเจ้า ดูราคาเงินนี่สิ สี่พันสี่ร้อย Credit นะครับ เอ่อ แปดร้อย Robux ถ้าเกิดฉันนั้นลองกดซื้อไป ผมก็ได้เงินมา สี่พันสี่ร้อย และดู tower ที่กูซื้อได้ในราคา สี่พันสี่ร้อย มีแต่ตัวกากๆนะครับ ตัวโหดๆมันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ซึ่งกูต้องเติมกี่บาทกันวะเนี่ย เอองั้นไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราจะซื้อตัวพื้นฐานสุดกระโปกไปก่อนละกันนะครับ เราจะทำการซื้อ Camera Sniper Woman อ่ะซื้อไป แล้วเราก็จะซื้อตัวทีวีมาด้วย สุดท้ายนี้บ้านรวยเลยคุณผู้ชมเงินเหลือ สี่ร้อย บาท ใช่ กูเพิ่งเติมไปตอนนี้เหลือ สี่ร้อย แล้ว เอาจริงจะพูดว่าก๊อปมันก็ไม่ถูกอ่ะ เพราะว่าเขาก็มีแนวทางของเขาเว้ย <gasps> พระเจ้า Skibidi Bom Bom yes yes ดูนั่นสิแอนิเมชันสุดสมจริง ภาพสุด HD เดี๋ยวมึงเจอกู กูมีเงินเท่าไหร่วะเนี่ย ห้าร้อย มึงเจอกู เอาตัวนี้มาวางเลย ยิง โอ้โห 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 ไม่เจ๋งว่ะ ผมถึงบอกไง คือจะพูดว่ามันก๊อปมันก็ไม่ใช่อ่ะ เพราะมันทำออกมาดีมากๆ ทั้งแอนิเมชันเอ่ย ทั้งแบบภาพเอ่ย การปั้นโมเดล ผมมองว่าเกมนี้นั้นสุดยอดมากๆ คุณผู้ชมครับ อือหือ ดูดิ ดูการยิง มันอย่างเท่ว่ะมันเท่จังเลย สี่ร้อยห้าสิบ ในการอัปเกรดไม่เท่แล้ว ยิงดิ โอ้โห โอ้โห ไม่เจ๋งว่ะ ยิงอีก ยิงอีก หน่วย sniper ยิงปุ๊บมันมีแบบ reload ด้วยอ่ะ โคตรชอบคุณผู้ชม ยิงมัน โอ้ โอ้ มันต้องสองนัดชิบหายแล้ว ดูเหมือนว่าเราต้องสร้างตัวอื่นมาเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมอยากจะอัพเขาก่อนนะครับ อัพก่อน อืม เป็นยังไงล่ะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วคุณผู้ชม เฮ้ย มันเท่เกินไปว่ะ ผมไม่ไหวละ ผมเห็นเกมนี้แล้วผมอยากจะกรีดร้องนะครับ กรีดร้องดังๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เริ่มไม่เท่แล้วมึง เฮ้ย มันไม่เท่แล้วอะไม่เท่แล้วนะจ๊ะ ที วี Man มาตรงนี้โดยด่วนเลย นั่นแหละ slow มันลง slow มันเผามันลูกเอ้ย เผามัน เผามัน เลือดมันมีเท่าไหร่วะห้าร้อยเลยเหรอ แย่ละ คุณผู้ชม ผมว่าผมพูดเร็วไปว่ะ ผมเอาแต่ประมาทนะครับ เอาแต่ชื่นชมเกมนี้ และคราวนี้นั้นเกมนี้ลงโทษกูอย่างเถื่อน และมันหนีไปได้ เซ็งเลย ฮ่าฮ่าเจ้าทึม กูซื้อมาดักได้เว้ย เฮ้ยไหนขอดูการอัปเกรดหน่อย ต้องใช้เงินพันสองในการอัปเกรดเลยเหรอ เฮ้ย ตัวใหญ่มาแล้ว แล้วมาเยอะด้วย คุณผู้ชม อัปเกรดอีกรอบนึงเถอะ ผมไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ อืม ต้องยิงรัวๆแล้วจังหวะนี้ มันมีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนี่นา Super Saiyan Toilet เนี่ย <laughs> คืออะไร Super Saiyan Toilet อืมยิง ยิง ยิง โอ้โห เกมดี ผมว่าผมจำเป็นที่ต้องอัพเจ้าหมอนี่อีกทีหนึ่งละ แปลงร่างกลายเป็นแบบไซบอร์กเต็มตัวคุณผู้ชม คราวนี้เจ๋งกว่าเดิมแล้ว <laughs> เฮ้ย ตัวบินก็มีนี่หว่า ยิงมันลูกพ่อ ยิงมัน อืม ยิงอีกสุดยอดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คือผมยังไม่ได้ใช้ตัวพื้นฐานเลยว่ะ เดี๋ยวผมซื้อตัวพื้นฐานมาด้วยนะครับ เผื่อมันอาจจะเก่งก็ได้ ไม่ เอาจริงมันไม่น่าจะเก่งหรอก แต่ผมซื้อเอาไว้อย่างนั้นแหละ ผมแค่อยากเห็น skill ของมัน ผมจะทำการอัปเกรดตัวนี้ด้วย อ่า damage ก็จะรุนแรงขึ้น ระยะไกลขึ้น ใช้ได้อยู่ แต่ตัวพื้นฐานนี่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับคุณผู้ชม ตัวพื้นฐานนี่คือคุณเห็นแบบนี้ผมอัพมันจนเกือบเต็มมันก็หล่อเท่ใช้ได้อยู่นะ แปลงร่างกลายเป็นตัวสีดำแล้ว แต่เอาจริงผมยังไม่ได้เห็นมันเอ่อ in action เลย เพราะว่าเจ้าหมอนี่จัดการไปหมดก่อน เอาละได้เวลาออกโรงแล้วลูกพ่อ โอ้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 นั่นแหละสวย โอ้โห ที่มีคู่มีคู่อย่างเดียว อินเดียวดูการ์ตูนมากไปหน่อย เออ อย่างนั้นแหละ เท่จังเลยว่ะ เกมนี้มันเท่เกินไปละ อัปเกรดแบบเต็ม max แม่งเลย โอ้โห คราวนี้เถื่อนแบบสุดๆไปเลยคุณผู้ชมครับ Camera Girl ในเวอร์ชั่นเต็ม max level สี่แล้ว เฮ้ย ผมเสียดายว่ะ ผมน่าจะมี unit ที่เยอะกว่านี้นะครับ คือ เกม อย่างที่บอกของแม่งแพง คือของแม่งแพง Holy Toilet เอ้ย มาแล้ววะ โอ้ เลือดมีเท่าไหร่ สองพัน แย่แล้วกูแย่แล้วแบบนี้ อัพตัวนี้ก่อน อัพก่อนเลย ผมอัพตัวนี้ด้วย อัพแบบเต็ม max ชิบหายแล้วทำไมมันอืดจังเลย แย่แล้วสงสัยต้องไปอัพตัวด้านหลังนี้ด้วยไหมยังยังยังคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะ เอา Camera Girl วางไว้ตัวนี้ โอเค แล้วก็อัพเขาก่อน มาละนี่ไงตัว Holy ไม่เท่าไหร่วะไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ตัวลูกน้องมันเด็ดกว่านะครับ ลูกน้องมันเด็ดกว่าเยอะฮ่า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  noob นายกำลังดิ้นแบบโอ้ ทุรนทุรายแล้วมึงตาย <laughs> แล้วคุณผู้ชมดู ที วี Man ในเวอร์ชันเต็ม max พระเจ้า damage หนึ่งร้อยถือว่ากากแล้วก็ทุเรศมากนะครับ เอาจริงผมเองก็อยากจะเห็นเอ่อฤทธิ์เดชของเขาเหมือนกัน อย่างนั้นผมเอา ที วี Man วางไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรานั้นจะอัปเกรดเขานั้นจนเต็มคุณผู้ชมฮ่านั่นแหละ โอ้โห เปิดโมเดิร์นไนน์การ์ตูนให้ดูรัวๆ นี่เลือดแค่ห้าร้อยนะเนี่ยไอเวนเอ้ย แต่มันโจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับ ตีหมู่ เราอยากรู้ว่านายมีทั้งหมดกี่ wave เพื่อน ยี่สิบ wave หรือเปล่า โอ้โห แย่แล้ว เลือด แปดพัน แบบนี้ ต้องเอาออกมารัวๆแล้วไหม กูไม่ไหวแล้ว เยอะแล้ว เอาเฮ้ย เต็ม คุณผู้ชมเต็ม max แล้ว ผมชิบหายแล้วแบบนี้ ผมไม่ค่อยอยากใช้ตัวทีวีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคามันแพงมากในการอัปเกรดเว้ย เออ โอเค เฮ้ย มึงมีมันมึนอะไรเนี่ย แกจะมึนแบบนี้ไม่ได้ โห ผมชิบหายแล้วว่ะคุณผู้ชม แย่แล้ว โอเค โอเค แบบนี้ เราน่าจะ gg นะครับ มีตัวหนึ่งหลุดไปได้ด้วย แบบนี้มันแย่มาก มันแย่มากๆคุณผู้ชม ไอ้ตรงนี้มึงจัดการกันเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จ นี่ wave ที่สิบเก้าอยู่เลย อันนี้เกินไปนะครับ อันนี้เกินไปแล้วคุณดูเงินกู ดูเงิน คือเงินผมมีเยอะเว้ย แต่ปัญหาก็คือตัวผมมันกากไง เนี่ยดูดิ สู้ไม่ได้เลย โอ้ my god เออคุณผู้ชมหลับตานะครับ เฮ้ยพระเจ้าบ้าที่สุดเลย เกมนี้นั้นไถเงินฉันอีกแล้ว บ้าจริงๆเอาล่ะตอนนี้ผมมีงบอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน นะครับ คุณผู้ชมคิดว่าผมควรที่จะเอาเงินไปซื้อตัวไหนดี ตัวนี้ สี่พัน Camera Strider ตัว <laughs> ถัดต่อไปเป็น สองหมื่น คือมึงข้ามขั้นเกินไปแล้ว มึงเอาห้าไปคูณเลยเนี่ย โอ้โห อัปเกรด Camera Titan เจ็ดหมื่นห้าพัน มี Engineer ด้วย สิ่งที่ผม afford ได้นะครับ ในตอนนี้มีแค่ ที วี Woman แล้วก็ Helicopter Speaker ผมต้องชั่งใจว่ะ ว่าผมนั้นควรจะเอาตัวไหนดี ตัวนี้รัศมีมันไกลไงคุณผู้ชม แต่ตัวนี้ damage แรงกว่า งั้นเราเอาตัวนี้ดีกว่า ถ้าเล่นคนเดียวเราไม่ไหวนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ต้องพึ่งเพื่อนเว้ย คราวนี้เรามากันแบบเป็นทีม เป็นทีมของ Cameraman นะครับ เฮ้ย นายก็มีเหรอวะเนี่ย Camera Girl แบบนี้เราต้องเอามาด้วยนะครับ ผมจะเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน อยู่ตรงหัวมุม เอาจริงเป็นมุมที่โคตรอุบาทเลยว่ะ นี่กูทำอะไรลงไปเนี่ย อย่างนั้นผมจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ เอาตัวนี้มาวางไว้ กันตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอัพ ตัวที่อยู่ตรงนี้ด้วย เพื่อไม่ให้เสียเปล่า งูเลือดแบบมีเยอะมาก ยิ่งคนเล่นเยอะ เลือดในพวกนี้มันเพิ่มตามมาดิ ผมว่าเราแย่แล้วคุณผู้ชม เราจะไม่ได้ต้องใช้ทีวีกรออกมาแล้วนะครับ ผมจะวางเขาไว้ตรง จริงๆอยากจะวางเอาไว้ตรงประมาณตรงนี้นะครับ แต่มันโดนบังไปเรียบร้อยแล้วไง โอเคไม่เป็นไร วางไว้ตรงนี้ก็ได้ และผมจะอัพเธอจนเต็มนะครับ โอ้โอ้ไหนดูหน่อยโว้โว้ตะกี้หมุนหัวได้โว้ โอ้ my god ทำไมมันแลดูแบบตลกมากกว่าวะ มีถือมีดด้วย พระเจ้า damage เท่าไหร่เนี่ย เออไม่บอกกู หมุนแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เฮ้ยมึงบอก damage กูหน่อยดิอ๋อมันเป็น damage ไฟ สามสิบสองจุดห้า วินาที เดี๋ยวกูไม่ได้ต้องการ damage ไฟแบบนั้น กูต้องการ damage แรงๆไอเวนเอ้ย แย่ละ แต่ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดไอตัวไหนให้มันเดินผ่านตรงนี้เว้ย มันจะติดไฟทุกตัว ใครบอกว่าเกมนี้ง่ายนี่กูถีบนะครับ ไม่ง่ายเลย มันออกมาทีแล้วมัน ตัวดังนั้นเลยเว้ย แล้วคุณผู้ชมดู unit เพื่อนเรา วางจนแบบเกม lag นะครับ เอฟเฟกต์อย่างเทพ คอมกู lag เลย มันผมยังไม่ได้เอาตัวทีวีผู้ชาย มาลงเล่นนะครับ คือไม่ใช่อะไรคือมันกากอะผมไม่ค่อยแคร์มันสักเท่าไหร่ ผมพูดจริง ไอตัวทีวีผู้ชาย ไหนมึงมีเลือดเท่าไหร่ ว่ามาจะหมดยังเนี่ย โหเลือดห้าหมื่น หืมหืมหืม นี่ถือว่าเป็นเกมแนวเอ่อ tower defense ที่เรียกได้ว่าระทึกที่สุดตั้งแต่ผมนั้นเคยเล่นมานะครับ ชนะยังวะ ชนะแล้วยัง วัด ทำไมมันพ่นออกมาทีละตัววะ หรือว่าเกมนี้มันเล่นลิ้น โอ้โว้ อ้าว เอ๊ะ มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย เฮ้ยเกมนี้มันเล่นลิ้นแปลกๆคุณผู้ชม นี่ด่านที่ยี่สิบแล้วนะ ให้กูชนะได้แล้วมั้ง เฮ้ย มันต้องชนะแล้ว โอ้ย ออกมาแล้ว เอาตาย ผมงงกับเกมนี้ว่าทำไมเขาแบบค่อยๆพ่นออกมาทีละตัววะ ตะกี้นี่ยังแบบลุ้นระทึกอยู่เลย ผมว่าเกมนี้มันเหมือนแบบ เน้นให้กูแบบตายใจป่ะ เฮ้ย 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 กูไม่ใช่ละ มันเน้นให้กูตายใจนะครับ แล้วมันเอาตัวแบบอย่างเบิ้มติดกันสามตัว อืม ระเบิดตาย โอ้โห มีตัวน้อยด้วย โอ้โห โอ้โห แบบนี้ ทุกคนต้องช่วยกันแล้วเพื่อน ทุกคนต้องช่วยกันแล้ว นั่นแหละ หมุนรัวๆเลย เอาแบบติดไฟด้วยนะ ไอ้ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเลือดยังมีสามหมื่นอยู่เลย โอ้ ผมกำลังอึ้งอยู่นะครับ อึ้งกับความเล่นลิ้นของเกมนี้ เฮ้ย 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 ดีวิลเลือดมีเท่าไหร่เนี่ยห้าหมื่นแล้วทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ เฮ้ย มันต้องโจมตีตัวที่อยู่ด้านหน้ามันก่อน คุณผู้ชม โอเค ตัวด้านหน้ามันตายห่าไปละ คราวนี้แหละ มึงกำลังจะตายตามลูกพี่ลูกน้องมึง นะมึง devil เหรอ มึงปีศาจเหรอ ปีศาจ toilet เรียบร้อย ตาย ผมเคลียร์แล้วดิ โอ้พระเจ้าเคลียร์แล้ว นี่กันมาฮารอย เฮ้ย เกมสนุกนะครับ เกมดีมาก นะทำไปเล่นไป มี chapter สองด้วยเวนที่กูเล่นเคลียร์ตะกี้เพิ่งเป็น chapter แรกเหรอวะเนี่ย สุดท้ายนี้น้องๆเด็กน้อย มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมเกมนี้สำหรับผมแล้วนี่น่าจะติดอันดับต้นๆเลยนะครับ ของเกมแนว Tower Defense ที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมนั้นเคยเล่นมา ทั้งแอนิเมชันทั้งภาพ เอฟเฟกต์ สุดยอดจริงๆ แต่สิ่งที่ไม่สุดยอดนะครับ ก็คือคนสร้างแม่งเล่นลิ้นนะครับ ชอบเล่นกับหัวใจเด็กน้อยอย่างพวกเรา คือหลอกว่าตอนแรกจะง่ายๆ แล้วหลังๆมานี่คือกูไม่ผ่านนะ อันนี้เป็นข้อเสียอย่างเดียวที่ผมนั้นเอ่อเจอในเกมนี้